มาบอกวันนี้สิมาบอกวิธีการ คลี่สาย PE นะครับบ่ให้มันพับเนาะ จากประสบการณ์ตรง ตัดตรงนี้กันเติม ก็หลังจากเราตัดเสร็จแล้วนะครับให้ดึงเอาตัวข้างในเนาะ ตัวข้างในสุดแล้วเวลาเราดึงไปเนี่ยเราต้องหมุนนำ หมุนให้มันตรงนำครับ หมุนไปนำ อันขี้ผู้เดียว ตรงที่ดีเลยครับ ตอนแรกบ่รู้นี่พับร้ายขนาด นะครับเพราะลักษณะ ดึงออกมาน้ำค่ายไปน้ำ เนาะ สายมันก็สิ หมุนไปน้ำครับยางไปหมุนไป ก็สิตรงจังซี่ เราก็หมุนไป หมุนไปน้ำ ดึงมาก็หมุนไปน้ำ อย่างอีก 2-3 เก้ายังหมุนทีหนึ่งเลยครับ ประมาณนี้เนาะ ลองไปใส่เบิ่งนะครับคิดสั้นๆแต่ว่าได้ผลอีหลีครับได้ผลจริง โอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆ